สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา TSK Game นะครับผมก็จะมานำเสนอวิธีการเล่นเกม We RA Chon นั่นเองนะครับผมวิธีการเล่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมก่อนอื่นนะครับผมเรามาทำความรู้จักกับการ์ดแต่ละประเภทนะครับผมในเกม We RA Chon กัน ซึ่งการ์ดประเภทแรกที่เราจะแนะนำนะผมก็คือการ์ดตัวละครนั่นเอง การ์ดตัวละครนะผมเมื่อถูกเล่นแล้วนะฮะจะถูกนำไปวางหงายนะผมไว้บนสนามของผู้เล่นเจ้าของการ์ดนั้นนั่นเอง ซึ่งการ์ดตัวละครนะผมจะถูกแบ่งไปอีกนะผม ประเภทแรกนะผมก็คือการ์ดวีรชน การ์ดวีรชนนะผมจะมีองค์ประกอบดังนี้นะผม 1. สัญลักษณ์ชนิดการ์ดที่ระบุว่าเป็นการ์ดตัวละครและสัญชาติของตัวละครนั้น 2. ประเภทของตัวละครของวีรชนจะมีประเภทย่อยอีกหลากหลายชนิด 3. ชื่อของตัวละคร 4. คำอธิบายของตัวละคร 5. ความสามารถของตัวละคร 6. พลังโจมตีของตัวละคร 7. จำนวนสูงสุดที่สามารถใส่ได้ซ้ำกันในกองการ์ด 8. พลังชีวิตของตัวละครนั่นเองครับผม นอกจากวีรชนแล้วนะผมจะมีการ์ดตัวละครอีกประเภทหนึ่งก็คือการ์ดโทเค็นนั่นเองนะครับผมก็จะมีองค์ประกอบตรงนี้เลยนะฮะ สำหรับสัญลักษณ์ชนิดการ์ดว่าระบุว่าเป็นการ์ดตัวละครเนี่ยโทเค็นจะต่างกับวีรชนตรงที่ไม่กำหนดสัญชาติตายตัว มีชื่อตัวละครนะครับผมแล้วก็มีสัญลักษณ์นะครับผมที่ระบุว่าเป็นประเภทตัวละครประเภทโทเค็นนั่นเอง คำอธิบายตัวละครนะครับผม ความสามารถของตัวละคร พลังโจมตีของตัวละคร จำนวนสูงสุดที่สามารถใส่ได้ซ้ำกันของกองการ์ดและพลังชีวิตของตัวละครนั่นเองครับผม การ์ดประเภทต่อมานะผมคือการ์ด skill นั่นเองครับผม การ์ด skill เป็นการ์ดที่ไม่มีค่าพลังนะฮะ เมื่อแสดงผลออกมาแล้วนะครับผมจะถูกนำไปทิ้งที่กองทิ้งนะผมหรือว่านำไปวางไว้ที่พื้นที่ที่กำหนดเอาไว้ ซึ่งการ์ด skill นะผมจะถูกแบ่งแยกประเภทไปอีกนะผม 1. การ์ด skill เฉพาะจะมีองค์ประกอบดังนี้นะผม สัญลักษณ์ชนิดที่ระบุว่าเป็นการ์ด skill ประเภทของการ์ด skill และตัวละครที่เราจำเป็นที่จะต้องมีอยู่บนสนามนะผมเพื่อเล่น skill การ์ดเฉพาะนั่นเอง ชื่อของ skill คำอธิบายของ skill ความสามารถของการ์ด skill และจำนวนสูงสุดที่สามารถใส่ได้ซ้ำกันในกองการ์ดนั่นเองครับผม ประเภทต่อมานะผมการ์ด skill ทั่วไป ซึ่งจะมีองค์ประกอบดังนี้นะครับผม สัญลักษณ์ชนิดการ์ดที่ระบุว่าเป็นการ์ด skill ประเภทของการ์ด skill ชื่อของ skill คำอธิบายของ skill แล้วก็ความสามารถของการ์ด skill นะครับผม สุดท้ายนะผมจำนวนสูงสุดที่สามารถใส่ได้ซ้ำกันในกองการ์ดนั่นเองนะครับผม และนอกจากนี้นะผมการ์ด skill นะฮะยังมีประเภทของการ์ด skill อีกด้วยนะครับผม เช่น 1. ประเภทปกติ สามารถเล่นได้ในช่วงเล่นหลักของตัวเองนะผม โดยจะนำลงกองทิ้งเมื่อแสดงผลสำเร็จแล้ว 2. ประเภทต่อเนื่อง สามารถเล่นได้ในช่วงเล่นหลักของตัวเองนะผมโดยจะไม่นำลงกองทิ้งจากการเล่นแล้ว แต่ยังคงอยู่บนสนามตลอด นอกจากนี้ผู้เล่นไม่สามารถมีการ์ดสกิลประเภทต่อเนื่องที่ชื่อซ้ำกันอยู่บนสนามของตัวเองได้ 3. ประเภทสวนกลับ เล่นได้ในทุกช่วงของผู้เล่นทุกคน แต่ต้องเข้าเงื่อนไขของการ์ดก่อนจึงจะเล่นได้ โดยจะนำลงกองทิ้งเมื่อแสดงผลสำเร็จแล้ว 4. ประเภทสวมใส่ สามารถเล่นได้ในช่วงเล่นหลักของตัวเอง และจะต้องเลือกเป้าหมายในการสวมใส่เพื่อเล่นการ์ดใบนี้ด้วย โดยจะไม่นำลงกองทิ้งหลังจากเล่นแล้ว แต่จะถูกนำไปวางไว้ด้านใต้การ์ดที่เลือกให้สวมใส่ เมื่อตัวละครที่สวมใส่การ์ดใบนี้อยู่ ถูกนำลงกองทิ้ง ให้นำการ์ดที่สวมใส่อยู่ทั้งหมดลงกองทิ้งของเจ้าของการ์ดสวมใส่ การ์ดประเภทสุดท้ายนะผมการ์ดจิตวีรชน เป็นการ์ดที่ไว้ใช้สำหรับนับจิตวีรชนของผู้เล่นนะผม สามารถใช้ได้นะผมต้องมี 4 ใบในการเล่นนั่นเอง วิธีใช้นะผม ให้นำการ์ดใบนี้มาวางหงายนะผมเมื่อได้รับจิตวีรชน และให้คว่ำการ์ดใบนี้นะผมหลังจากใช้งานจิตวีรชนไปแล้ว หลังจากนั้นนะผมเมื่อได้รับจิตวีรชนนะผมให้หงายการ์ดที่คว่ำอยู่นี้อีกครั้ง วิธีการจัด deck นะครับผมในการเล่นเกมวีรชนเนี่ยผู้เล่นจะต้องนำการ์ดตัวละครและการ์ดสกิลมาจัดรวมกันเป็น 1 กองการ์ด ซึ่งใน 1 กองการ์ดนะผมจำเป็นที่ต้องมีการ์ดทั้งหมด 40-60 ใบ ซึ่งประกอบด้วยการ์ดวีรชนอย่างน้อย 1 ใบ โดยการ์ดแต่ละใบนะผมมีจำนวนสูงสุดที่สามารถใส่ได้ในกองการ์ดระบุอยู่บริเวณด้านล่างตรงกลางของการ์ดนั่นเองนะครับผม มากันที่สนามของเกมวีรชนกันบ้างครับผม โดยลักษณะสนามของเกมวีรชนนะผมจะประกอบไปด้วย 1. สนามเป็นพื้นที่สำหรับการวางการ์ดตัวละครในแถวที่ 1 และสำหรับการวางสกิลต่อเนื่องนะผมในแถวที่ 2 สามารถวางการ์ดตัวละครและสกิลต่อเนื่องได้มากที่สุด 6 ใบนั่นเองนะครับผม 2. Life Zone เป็นพื้นที่สำหรับการวางการ์ดพลังชีวิต 3. กองการ์ดเป็นพื้นที่วางกองการ์ดของผู้เล่นแต่ละคน การ์ดที่อยู่ในช่องนี้นะผมจะต้องอยู่ในสภาพคว่ำทั้งหมด 4. กองทิ้ง เป็นพื้นที่ที่วางการ์ดที่ถูกทำลายหรือถูกทิ้ง การ์ดที่อยู่ในช่องนี้ต้องอยู่ในสภาพหงายทั้งหมด 5. Remove Zone เป็นพื้นที่วางการ์ดที่ถูก remove 6. กองจิตวีรชน เป็นพื้นที่วางการ์ดจิตวีรชนตอนเริ่มเกม 7. ช่องวางจิตวีรชน เป็นพื้นที่วางการ์ดจิตวีรชน ที่ผู้เล่นสามารถใช้งานได้ 8. Leader Zone เป็นพื้นที่สำหรับวางการ์ดวีรชนที่ผู้เล่นแต่ละคนเลือกก่อนเริ่มเกม 1 ใบ ช่วงเตรียมตัวก่อนเล่น 1. ให้ผู้เล่นแต่ละคนเลือกการ์ดวีรชนในกองการ์ดของตัวเอง 1 ใบมาวางที่ Leader Zone ในสภาพคว่ำ 2. ให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายแลกกันสับกองการ์ดของอีกฝ่าย เมื่อสับเสร็จแล้วให้ส่งคืนคู่แข่ง 3. ให้นำกองการ์ดที่ถูกสับแล้วของตัวเองไปวางไว้ที่กองการ์ด 4. ให้ผู้เล่นแต่ละคนจั่วการ์ดจากกองการ์ดของตัวเอง 5 ใบ 5. หากต้องการผู้เล่นสามารถเปลี่ยนการ์ดบนมือได้ 1 ครั้ง โดยการเอาการ์ดบนมือของตัวเองทั้งหมดกลับเข้ากองการ์ดของตัวเองแล้วสับ จากนั้นจั่วการ์ดใหม่ 5 ใบ 6. ให้ผู้เล่นแต่ละคนนำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดของตัวเองมา วางคว่ำไว้ที่ Life Zone ของตัวเอง 4 ใบ 7. นำการ์ดจิตวีรชน 4 ใบไปวางคว่ำไว้ที่กองจิตวีรชน 8. ให้ใช้วิธีการสุ่มหาผู้เล่นที่จะเริ่มก่อน 9. เริ่มเกมโดยให้ผู้เล่นทั้งสองฝั่งนั้นหงายการ์ดที่อยู่ที่ Leader Zone ของตัวเอง ช่วงวิธีการเล่น ผู้เล่นเจ้าของตาจะได้เล่นตามลำดับการเล่นต่อไปนี้ 1. ช่วงเริ่มตา ให้เปลี่ยนการ์ดบนสนามของตัวเองทุกใบเป็นสภาพวางตั้ง นำการ์ดจิตวีรชนจากกองจิตวีรชนมาหงายบนช่องวางจิตวีรชน 4 ใบ หรือหงายจิตวีรชนที่คว่ำอยู่ทั้งหมดของตัวเอง ยกเว้นตาแรกของผู้เล่นที่เริ่มก่อน ให้วางหงาย 3 ใบแล้ววางคว่ำ1ใบแทน จั่วการ์ดจากกองการ์ดของตัวเอง 1 ใบ ยกเว้นตาแรกของผู้เล่นที่เริ่มทีหลังจะได้จั่ว 2 ใบแทน เมื่อทำครบทุกขั้นตอนให้จบช่วงนี้ทันที 2. ช่วงเล่นหลัก จ่ายจิตวีรชนเพื่อเล่นการ์ดจากบนมือของตัวเอง จ่าย 2 จิตวีรชนสำหรับการเล่นการ์ดวีรชน จ่าย 1 จิตวีรชนสำหรับการเล่นการ์ดโทเค็นหรือการ์ด skill จ่าย 2 จิตวีรชนเพื่อเล่นการ์ดจาก Leader Zone ของตัวเอง ในระหว่างนี้ผู้เล่นทุกคนจะไม่สามารถใช้งานความสามารถของการ์ดใบอื่น สั่งใช้ความสามารถ active ของการ์ดที่อยู่บนสนามของตัวเอง เมื่อไม่ต้องการทำอะไรแล้วให้ประกาศจบช่วงนี้ 3. ช่วงต่อสู้ ตัวละครที่เพิ่งนำลงมาสนามในตานี้จะไม่สามารถสั่งโจมตีได้ สามารถสั่งให้การ์ดตัวละครบนสนามของตัวเองโจมตีการ์ดตัวละครของคู่แข่งได้ สามารถสั่งให้การ์ดตัวละครบนสนามของตัวเองโจมตีไปที่การ์ดพลังชีวิตของคู่แข่งได้ เมื่อไม่ต้องการทำอะไรแล้ว สามารถประกาศจบช่วงนี้ได้ 4. ช่วงจบตา หากผู้เล่นเจ้าของตามีการ์ดบนมือมากกว่า 7 ใบ ผู้เล่นเจ้าของตาจะต้องส่งการ์ดบนมือของตัวเองลงกองทิ้ง ให้เหลือจำนวน 7 ใบ ประกาศจบตาเพื่อส่งสิทธิ์การเล่นให้กับคู่แข่ง และให้คู่แข่งเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นในช่วงเริ่มตา วิธีการโจมตี เมื่อเราจะโจมตีให้ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. เลือกการ์ดตัวละครที่จะโจมตี 1 ใบ แล้วเปลี่ยนการ์ดใบนั้นให้เป็นสภาพวางนอน เพื่อสั่งให้การ์ดใบนั้นโจมตี 2. เลือกเป้าหมายที่จะโจมตี 1 เป้าหมาย โจมตีตัวละครบนสนามของคู่แข่ง หรือจะโจมตีการ์ดพลังชีวิตของคู่แข่งก็ได้ 3. ฝ่ายที่ถูกโจมตีสามารถสั่งบล็อก โดยการสั่งบล็อกนั้นจะทำให้เป้าหมายโจมตีนั้นจะเปลี่ยนไปเป็นตัวที่บล็อกแทน 4. หากการโจมตีสำเร็จจะส่งผลตามเป้าหมายที่ถูกโจมตีดังนี้ ตัวละครที่ถูกโจมตีจะเกิดความเสียหายจากการต่อสู้ การ์ดตัวละครที่ถูกโจมตีจะได้รับความเสียหายตามค่า ATK ของการ์ดตัวละครที่โจมตี จากนั้นตัวละครที่โจมตีจะได้รับความเสียหายเท่ากับ ATK ของตัวละครที่ถูกโจมตี การ์ดพลังชีวิตถูกโจมตีสำเร็จจะเกิดการสูญเสียพลังชีวิต เลือกการ์ดพลังชีวิตจาก Life Zone ที่ถูกโจมตี1ใบ แล้วหงายการ์ดใบนั้น ผู้เล่นเจ้าของการ์ดใบนั้นสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นการ์ดใบนั้นทันทีหรือส่งลงกองทิ้ง เมื่อการ์ดพลังชีวิตใน Life Zone ของผู้เล่นเหลือ0ใบจะบังคับให้จบตาที่เล่นอยู่ทันทีทำได้คนละ1ครั้งต่อ1เกม วิธีการบล็อกเราสามารถสั่งบล็อกได้ หลังจากที่คู่แข่งเลือกเป้าหมายในการโจมตี โดย 1. เลือกการ์ดตัวละครที่ใช้บล็อก1ใบ แล้วเปลี่ยนการ์ดใบนั้นให้เป็นสภาพวางนอน เพื่อสั่งใช้งานการบล็อก 2. เป้าหมายของการโจมตีจะถูกเปลี่ยนมาที่การ์ดตัวละครที่ใช้บล็อก การถูกทำลาย การถูกทำลายสามารถเกิดขึ้นได้ 2 แบบ 1. ถูกทำลายจากการต่อสู้ เมื่อตัวละครได้รับความเสียหายจากการต่อสู้จนทำให้ HP เหลือ0จะถือว่าตัวละครถูกทำลายจากการต่อสู้ และส่งตัวละครที่ถูกทำลายนั้นลงกองทิ้งของเจ้าของการ์ดตัวนั้น 2. ถูกทำลายจากความสามารถการ์ด คือเมื่อตัวละครได้รับความเสียหายจากความสามารถการ์ดจนทำให้ HP เหลือ0หรือเมื่อการ์ดตัวละครหรือการ์ด skill ได้รับผลจากความสามารถที่ระบุให้ทำลาย จะถือว่าเป็นการทำลายจากความสามารถการ์ด และส่งการ์ดใบนั้นที่ถูกทำลายลงกองทิ้งของเจ้าของการ์ด นอกจากนี้เมื่อการ์ดวีรชนบนสนามถูกทำลาย ผู้เล่นที่ควบคุมการ์ดวีรชนใบนั้นอยู่จะถูกบังคับ ให้เกิดการสูญเสียพลังชีวิต 1 ครั้งต่อการ์ดวีรชน 1 ตัวที่ถูกทำลาย วิธีการจบเกม 1. เมื่อผู้เล่นไม่มีการ์ดพลังชีวิตอยู่ใน life zone และถูกโจมตีพลังชีวิตจนทำให้เกิดการสูญเสียพลังชีวิต จะทำให้ผู้เล่นคนนั้นแพ้ทันที 2. เมื่อการ์ดในกองการ์ดของผู้เล่นเหลือ0ใบ ผู้เล่นคนนั้นจะแพ้ทันที ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นเกมวีรชนนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมหวังว่าทุกท่านนะฮะจะมีความเข้าใจและความสนุกกับการเล่นเกมวีรชนนะครับผมสำหรับครั้งนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันหน้ากราบสวัสดีครับผม